สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好 今日嚟整誒泰式生蝦俾大家睇嘅。วันนี้จะมาทำกุ้งแช่น้ำปลาให้ดูจ้า อันนี้เป็นกุ้งซาซิมิ กุ้งลายเสือซาซิมินะคะ เราจะมาทำกุ้งแช่น้ำปลาจ้า呢個係誒誒整壽司呢個生蝦嘅嚇，我要嚟整誒泰式生蝦俾大家睇。我而家就攞嚟洗先啦，เดี๋ยวเราจะไปล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาล้างแป๊บหนึ่งจ้า จ้า กลับมาคือเก่านะคะ นี่หลังจากที่เราล้างแล้วนะคะ เรียกว่าให้ใสจอกะลาใสยก้อนแจงกะละ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำแช่ อันนี้คือน้ำโซดานะคะ ที่แช่เย็นไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำแข็งนะ เพราะว่าอันนี้แช่เย็นไว้แล้วจ้ะ呢個蘇打水嚟㗎，啊，雪凍咗之後咧就唔使就唔使誒浸冰水㗎啦嚇。เราไม่ต้องแช่น้ำแข็งแล้วนะคะ เราจะใส่แช่น้ำโซดาไปในนี้นะคะ我哋會倒個蘇打水落去滿嘅啊。เราจะแช่น้ำโซดาไปประมาณสักสามนาที我哋會浸浸咗佢啊三分鐘左右就得㗎啦嚇。好啦，啊轉頭再見啦，大家，เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้า มาแล้วจ้าหลังจากที่เราแช่น้ำโซดาแล้วทีนี้เรียกว่าจำเจ้าโซดาสวยกันละอ่ะก็จะสาม分鐘ก็ผ่านไปสามนาทีแล้วทีนี้เราจะมาเทน้ำออกจ้า เทน้ำโซดาออกนะคะ อ่ากรรมกรแจงใส่ละอ่าโตโจที่โซโซดาสวยแล้วก็เทน้ำโซดาออกแล้วทีนี้เราจะมาเรียงจ้า ทีนี้เราจะมาเรียงนะคะ เรียงเรียงในจานจ้ะกันจะผายโหเคยให้ก็ตีไปโตเราจะมาเรียงนะคะ เราจะมาเรียงเพื่อความสวยงามนะคะ ก็มาผายโหเคยมือยะถิวยะถิวก็ยังผายกันฮะโอ้สวยงามมากเลย นี่เป็นกุ้งซาซิมินะคะสำหรับทำซาซิมิค่ะ เราจะมาเรียงนะเรียงกุ้งนะคะ ในจานนี้นะจ้าเอาได้ผายหูเคยแล้วมือยะแจะยะแจะกำยังผายนี่ก็ไฮโลฟูห้าเลยค่ะอยู่เจ๋งเสาซี่ก็ที่หมายเอ่อ方便啲啊！你有時咧你唔唔敢買誒新鮮嚟嚟整啊嘛，係咪啊？咁啊買啲整壽司嚟嚟整啦，咁啊方便啲啦嚇。有啲人啊生得滯又唔敢食啊嘛，咁如果整壽司呢啲蝦咧就敢食啊嘛，大家係咪先？ถ้าเป็นกุ้งสดบางคนก็จะไม่กล้ากินนะคะ โดยเฉพาะคนจีนนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นกุ้งซาซิมิที่เขาทำซาซิมิอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่เราเราจะเอามาทำกินแล้วคือเราไม่ต้องกลัวนะคะ ทีนี้เรา จัดการอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ 嗱排好佢咁樣噶啦，跟住我哋整醬汁噶啦吓，好啦，就放喺度先，เราจะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันจ้า มาจ้าทีนี้เรามาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ เรามาทำน้ำจิ้มจ้า อันนี้เตรียมถ้วยหนึ่งใบ ก็準備好嗰啲碗一個碗啦，呢個係海鮮醬，海鮮醬啊，辣酸辣啊吓。อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเขย่าขวดก่อนค่ะ เรามาทำน้ำจิ้มนะคะ ผสมน้ำจิ้ม 我哋整啲醬汁先啊。อ่ามันยังไม่ได้รสชาตินะ ถ้ามาทำกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยมันยังรสชาติยังไม่ถึงจ้ะ เราต้องมาผสมอีกนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ต้องชิมก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องชิมก่อนนะคะ ต้องชิมก่อนว่ามันเค็มมันเปรี้ยวมันพอดีหรือเปล่า ถ้ายังไม่พอดีเราก็สามารถเติมได้จ้ะ ยังไม่พอน้ำตาลจ้ะจงไม่เกาทองนะคะยังไม่พอน้ำตาลเราจะใส่น้ำตาลไปประมาณนี้ ประมาณครึ่งช้อนขอน้ำปลาอีกนิดนึงหลอกที่ซิวๆยูโรใส่ใส่น้ำปลานิดเดียวพอจ้า ตามด้วยมะนาวนิดหน่อยก็จะเหลาะที่ซิวๆเหลงมงจับเหลาะเฮ้ยจะตักกันละใส่นิดเดียวพอพอจ้าเพราะว่ามันยังรสชาติมันยังไม่ได้ไม่ได้ที่นะคะ ทีนี้เรามาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันกะก็มาโล่มายะชัยเข้ามายะชัยแล้วก็มาซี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 เมกะทีนี้เราคนให้เข้ากันแล้วทีนี้เราจะมาชิมจ้ะพี่น้อง หลังจากเราคนเข้ากันแล้วทีนี้เราเราก็มาชิมนะคะ อืมรสชาติอร่อยแล้วค่ะ รสชาติพอดีแล้วจ้ะเกาไซเหมเล่ต่อ ล่ะเจ้ากำแก ต่อไปนะคะ เราจะเอากุ้ง ถ้าถ้าถ้าจะกินตอนนี้ก็สามารถราดน้ำจิ้มเข้าไปเลยนะจ๊ะ ถ้าจะกินตอนนี้สามารถราดน้ำจิ้มเข้าไปเลย แต่ที่ว่ายังไม่กินตอนนี้จะเอาไปแช่ตู้เย็นเวลากิน เวลากินถึงจะราดน้ำจิ้มจ้า อันนี้จะไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ 如果而家食嘅話咧，可以淋啲汁落去嘅。如果唔係食嘅話咧，雪喺雪櫃，咁啊食嗰陣時咧就淋啲汁落去就 O K 噶啦，大家。好啦，再見啦，大家。กุ้งแช่น้ำปลาของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย。